The dog. สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะมารีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่ไว้ใช้สำหรับหน้าหนาวเด้อค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะ เป็นสโนว์ไทร์แล้วเด้อค่ะ ยางสำหรับหิมะนะคะ ข้างในค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นประตูก็สิแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสภาพข้างในคือดูดีแฮงค่ะเพื่อนๆ เบิ่งติล่ะค่ะ นี่ก็คือความร้อนเหรอ ความทำเครื่องทำความร้อนค่ะ ฮีเตอร์คือฮีเตอร์ แล้วนี่ก็คือสภาพด้านหน้ารถนะคะ อันนี้ก็คือสภาพด้านข้างค่ะ How many years old your car? อ๋อ 22 years old ก็คือ 23 ปีแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นรถมือแรกที่สามีเราซื้อนะคะ คันมือแรกเลยเด้อจ้า แล้วที่นี่ก็เนี่ย ก็จะมีรอยแบบรอยขูดรอยขีดนะคะ เราก็ได้ไปทำการทดลองขับแล้วค่ะ ก็คือถือว่าโอเคมากเลยนะคะ <laughs> สภาพข้างในนะคะ ก็จะแบบดูดีนะ ดูดีอยู่ด้วยเธอ เออ ก็ได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ
สาววารินอาศัยอยู่ในรถบ้านรัฐวอชิงตัน อเมริกา สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็คือว่าพวกฉันก็ซ่อมเบรกรถยนต์อีกคันหนึ่งค่ะ ก็คือสามีมีอยู่สามคันค่ะ คันนี้ก็จะเป็นคันที่แบบเก่าแฮงแล้วก็ฮ้างแฮงค่ะ พวกฉันก็เลยตัดสินใจว่าก็จะใช้รถคันนี้ช่วงหน้าหิมะตกค่ะ หลังจากที่พี่เขยมาซ่อมรถให้เด้อค่ะ ลาวมาซ่อมเบรกให้ แล้วก็มาเปลี่ยนล้อเป็นล้อสำหรับช่วงหิมะให้ค่ะ ก็เลยเอารถออกเพื่อ
สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้ก็คือจะพามาเบิ่งค่ะว่า ก็คือว่าพวกฉันนะคือซ่อมรถยนต์กันค่ะ นี่คือทางขึ้นเขาเด้อค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ เอารถไปลองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือทางขึ้นเขาของเรานะ เนี่ยค่ะ วินเซนต์ come here. วิน วิน come here.
แล้วนี่ก็คือทางขึ้นรถบ้านของพวกฉันนะคะ คือตอนนี้มันก็สวยงามแม่นบ่คะ แต่ว่าถ้าหิมะตกนี่ก็คือน่าจะลำบากอยู่ แต่ว่าพวกฉันก็จะฝ่าฟันแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ ก็คือว่าพวกฉันบ่อยากย้ายรถบ้านค่ะ ไปหม่องอื่น เพราะว่าหม่องนี้หมาได้แล่นอิสระค่ะ ก็เลยจะลองสู้กันเบิ่งค่ะ ว่าเฮาจะอยู่ในช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวบ่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าช่วงหิมะตกหรือว่าช่วงที่มันเย็นแฮงๆแล้ว ถนนมันเป็นน้ำแข็งค่ะ บ่แน่ใจว่าพวกฉันจะอยู่กันจั่งใด แต่ว่าก็ ต้องลองเบิ่งค่ะ ก็บ่อยากจะคิดหยังหลายเนาะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือทางเข้าหม่องจอดรถบ้านฉันเด้อค่ะ ก็ขับมาหน่อยหนึ่งก็จะเห็นก้อนหินค่ะ แล้วก็ขับลงไปเห็นต้นสนนั่นบ่คะ นั่นแหละค่ะ คือหม่องที่พวกฉันอยู่ ก็คือบรรยากาศวิวภูเขาดีมาก คือเป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติสุดๆ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็คือว่าจะเว้าให้ฟังว่าทุกคนก็เป็นห่วงพวกฉันค่ะ ว่าพวกฉันขับรถขึ้นเขาหม่องนี้ค่ะ ช่วงหิมะตกหรือว่าช่วงที่ความเย็นมันแฮงๆ ค่ะ แล้วน้ำแข็งมันจะแบบขึ้นตรงถนนค่ะ พวกฉันก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะลองซ่อมรถคันเก่าของสามีค่ะ แล้วเราจะใช้รถคันนี้ค่ะ ก็คือสมมุติว่ามันชนหรือมันหยังซี้ เราก็บ่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ลาวซื้อมา 23 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงหิมะตกแฮงๆ น่ะ พวกเราใช้รถคันนี้คือใช้ได้ดีแฮงเลยค่ะ ก็เลยจะลองใช้รถคันนี้ค่ะ สำหรับช่วงหน้าหนาว ช่วงที่หิมะตกอะค่ะ ก็คือว่าเปลี่ยนล้อรถเป็นล้อสำหรับหิมะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สภาพรถก็คือพังแบบยับเยิน แต่ว่า
ก็คือว่า
มีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ
รถคันนี้มีเครื่องทำความร้อนค่ะ
ก็ถือว่าขับได้ดีอยู่ค่ะ ก็ถ้าเบิ่งค่ะว่าช่วงหิมะ ช่วงหน้าหนาว พวกฉันจะใช้รถคันนี้รอดบ่ค่ะ ส่วนสามีเพิ่นก็ทดสอบให้เบิ่งค่ะว่ารถคันนี้มันแข็งแรงมากเลยนะ ดูดิ ฉันทำให้เธอดูเนี่ย มันแข็งแรงแฮง รถคันนี้ 23 ปีที่นางซื้อมามือหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ